โอเคครับก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะป๋า' เนยนะครับผม <coughs> พอดีว่าวันเมื่อกี้นี้โดนตำรวจจับไปนะครับ มันยึดของเราไปหมดเลยนะพกอาวุธปงอาวุธปืนนะ เอาหัวไปหมดเลยนะกล้องก็เอาไปนะครับผม วันนี้จะมารีวิว เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สีแดงนะคันนี้ ถือว่าสุดนะ โคตรสวยครับอือหือ แจ่มมากครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูเลย ว่าจะโหดแค่ไหน โอ้โคตรแรงครับตัวนี้ เป็นลูก ซี บี นะครับลูก ซี บี <coughs> ไซส์หกร้อยนะคันนี้นะ ชักห้าครับชักห้า การโนวาครับโคตรสุดนะ โคตรแรงครับผมเบาะปาดเอกหน้าทอง โอ้สุดยอดครับผม ล้อซูเปอร์เด็กสีแดง ยาง ยางมาตอยครับคันนี้เกียร์โยงด้วยโอ้โคตรโหด อืม เสียงโคตรโหดเลยครับคันนี้ สองที คันนี้ไล่น้ำมัน อี เก้าห้า ครับ อี เก้าห้า เอาเฮ้ยสะดุดไปนะ เดินยางก่อนเอาชัวร์ครับ ไปแล้วไปแล้วโคตรแรง ร้อยแปดสิบ จี พี เอส ครับอือโคตรสุด สับสอง สับสองขึ้นเองอีกแล้วครับคันนี้ สุดยอดมากครับ ก็ต้องจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณครับ